สำหรับวันนี้จะพาไป ส่งมอบด้วยกันนะครับ กับเคสนี้ที่ลูกค้าโจทย์คือ หนึ่ง ซื้อคนเดียวไม่ค้ำกระบะสี่ประตูอยู่ต่างจังหวัดทุกอย่างก็คือที่ผมเอ่ยมาก็คือจบตามนี้นะฮะซื้อคนเดียวไม่ค้ำดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าอยู่จังหวัดอุดรนะครับก็จัดผ่านได้ง่ายกับรุ่นสี่ประตู lda คันนี้ฮะ จบจริงตามโปรไม่โปรเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะกับเคสนี้ครับกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้ที่ซื้อคนเดียวไม่ค้ำอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมครับ หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะทางช่อง Channel YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเช่นเคยก็คือทางแฟนเพจ Facebook อัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะ กับวันนี้นะครับภารกิจของผมคือการส่งมอบรถยนต์นะครับที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่น โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็คือวัดกันที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักนะฮะ สำหรับเคสนี้เขาบอกนิดนึงนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจังหวัดจากจังหวัดอุดรธานีนะครับเคสนี้ก็คือตั้งแต่ทำเรื่อง เราก็ส่งเจ้าหน้าที่ไป หาลูกค้าถึงที่ที่จังหวัดอุดรนะครับ ทางไฟแนนซ์เสร็จผ่านแล้วพอดีติดในช่วงสถานการณ์โควิดผมไม่สามารถที่จะเดินทางไปส่งมอบ ลูกค้าค้างคืนได้นะผมเลยคุยกับลูกค้าว่าให้ลูกค้าเดินทางมารับนะครับโดยที่ลูกค้า จะมาในช่องทางไหนก็ได้นะครับผมมีค่าใช้จ่ายในการ support ในการเดินทางให้ลูกค้าลูกค้าเลือกที่จะนั่งเครื่องบินมานะครับแล้วก็ มานอนโรงแรมใกล้ๆโชว์รูมตอนเช้าก็จะได้มานั่งก็จะได้เดินมารับรถนะครับก็อย่างนี้ครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเคสนี้ผมก็ support ให้ทั้งหมดนะครับมูลค่าไม่เกิน สามพัน บาทก็ จ่ายให้ลูกค้าวันที่ลูกค้ามารับรถนะฮะเคสนี้ก็คือลูกค้าซื้อคนเดียวนะครับอาชีพของลูกค้าเคสนี้ก็คือลูกค้าเป็นเซลล์นะครับเซลล์ขาย ผลิตภัณฑ์ของการเกษตรนะครับ ก็รายได้ก็สองเท่าของค่างวดนะครับดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าถามว่าโปรโมชั่นที่พี่ลงไว้ จริงไหม ผมก็เลยบอกว่าจริงไม่จริงอยู่ที่ว่าลูกค้า ลองยื่นดูถ้ายื่นไฟแนนซ์ผ่านก็คือจบตามเงื่อนไขแต่ถ้าไม่ผ่านก็ต้องมาคุยกันว่าไม่ผ่านเพราะอะไรครับและสุดท้ายลูกค้าก็จัดผ่านตามเงื่อนไขดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเคสนี้การตกแต่งก็เดี๋ยวไปชมกันฮะว่าการตกแต่งที่ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้ เหมือนทุกๆคันฮะลูกค้าไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บผมก็จะให้ลูกค้าบอกว่าลองเลยฮะลูกค้าอยากได้อุปกรณ์ตกแต่งแบบไหนมาคุยกันแล้วผมก็จะแจ้งว่าอุปกรณ์ที่ลูกค้าแจ้งมา อยู่ใต้ภายใต้เงื่อนไขถ้าอยู่ภายใต้เงื่อนไขก็สามารถ จัดให้ได้เลยแล้วก็อย่างเคสนี้ก็จัดให้เต็มเลยฮะ กับการตกแต่งรถคันนี้เดี๋ยวไปชมกันครับการตกแต่งรถคันนี้สวยงามขนาดไหนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนี้ให้ชมนะฮะกับหรั่งป้ายแดงนะครับแต่งซิ่งวันนี้ครับที่ส่งมอบรถยนต์ ลูกค้าต่างจังหวัดอีกแล้วนะฮะไปได้ครับไปติดตามชมได้เลย
สำหรับคันนี้นะฮะรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า LDA สีขาว คันนี้ ก็เช่นเคยครับการตกแต่งคันนี้นะฮะก็ลูกค้าเป็นคนออกแบบเองทั้งหมดนะครับทั้งอุปกรณ์ที่ลูกค้าเลือกนะครับแล้วก็ การติดตั้งฟิล์มนะฮะ อันนี้คือลูกค้าได้ดีไซน์ออกแบบเองทั้งหมดนะครับอย่างที่บอกครับโปรโมชั่น ที่ผมก็คือลูกค้าสามารถออกแบบการตกแต่งเองได้นะครับแต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่คุยกันกับทางผมว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ผมสามารถดีไซน์ให้ลูกค้าได้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยด้านท้ายก่อนเลยฮะด้านท้ายคันนี้คือลูกค้า ถอดกันชนหลังออกนะครับแล้วก็ใส่ค้ำหลบป้ายนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งท่อซิ่ง ไฟไบรท์ครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับ ทุกคันผมจะแจ้งลูกค้าว่า มีข้อดีข้อเสียนะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบของลูกค้านะครับส่วนอุปกรณ์ที่ถอดออกก็จะอยู่ด้านหลังนะฮะแบบนี้ใส่ท้ายกระบะให้กับลูกค้านะครับ คันนี้ก็คือลูกค้าเลือกล้อของเวล ก็ ขนาด ล้อหน้าครับเก้านิ้วครึ่งนะครับสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับขนาดยางส่วนล้อหลังสอง หก ห้า สี่สิบ สิบแปดครับล้อขนาดสิบนิ้วครึ่งนะครับ คันนี้ลูกค้าได้มีการเพิ่มอุปกรณ์ชิ้นนี้เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้คือแก๊ปหลังนะฮะแก๊ปคาร์บอนของอากานะนี่ฮะ อันนี้คือติดตั้งเพิ่มนะครับอันนี้คือลูกค้า เพิ่มเงินนะต้องบอกก่อนนะครับ นี่ส่วนด้านใน ด้านในก็โปรโมชั่นที่ แจ้งไว้เลยครับก็มี Defi แล้วก็มีวัดบูธให้ด้วยนะฮะนี่ครับ นี่ก็เป็นโปรโมชั่นที่จัดให้ สำหรับลูกค้านะครับเคสนี้ลูกค้าดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน แล้วที่สำคัญเคสนี้ลูกค้าซื้อคนเดียวเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือฟิล์ม ฟิล์มเซรามิกนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับนี่ฮะ นี่ก็จะเป็น รุ่นที่ขายดีนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้าง เป็นที่นิยมมากๆครับสำหรับ ISUZU ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะฮะเนี่ยครับนี่คือเป็น ทรงของรถคันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเคสนี้ลูกค้าอยู่อุดรธานีนะครับก็ลองยื่นดูว่าอยากซื้อคนเดียวไม่ค้ำ ผมลองคุยรายละเอียดเสร็จแล้วก็ พอเป็นไปได้ก็ลองยื่นดูครับสุดท้ายก็ผ่านตามเงื่อนไขที่ลูกค้ากำหนดฮะเดี๋ยววันนี้ลูกค้าเดินทางมารับ รถคันนี้ฮะแล้วก็ เดี๋ยวผมมีค่าเดินทางให้ลูกค้าด้วยครับสำหรับการเดินทางมารับรถคันนี้ นะฮะ เดี๋ยวไงก็คอยติดตามชมได้เลยครับกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับ ที่ส่งมอบ ได้จริงตามโปรโมชั่นแล้วก็ให้ ลูกค้า ยืนยันอีกทีนะครับสำหรับ โปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆแบบนี้นะฮะขอติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ครับส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับผม
ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาเรียบร้อยแล้วฮะลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีนะฮะเขาเพื่อมารับรถคันนี้ นี่ฮะอันนี้ก็เดี๋ยวผมพาเดิน ไปหาลูกค้า นี่ครับ นี่คือลูกค้าที่เดินทางมาจากจังหวัดอุดรนะฮะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาอธิบายดีกว่าเพราะเดี๋ยวคุณต้องใช้จริงๆแล้วก็เดี๋ยวเปิดบลูทูธเชื่อมต่อ ข้อดีคือ Apple ก็คือเวลาคุณเปิดเนี้ย เปิดแผนที่ได้ด้วย ฟังเพลงไปในตัวได้ด้วยเวลา แผนที่มันจะแจ้งเตือนมันก็อันนี้ได้เลย อ่า อ่ะ ขอถ่ายรูปลูกค้าหน่อย
อ๋อเอามีถ่ายรูป
ได้เลยมีคลิปอะไรได้หมดเลยผมจัดการให้ถ่ายไปไม่เสร็จได้เลย ให้เด็ดขาด ได้เลย อ่ะรูปเดียวกันรอๆเลยมาจะถ่ายรอๆเลย
แป๊บนึง
ครับ
หนู
ลูกค้าเปิดบลูทูธเลยครับ การเชื่อมต่อลูกค้าต้องจอดเชื่อมนะถ้าไม่จอดเชื่อมไม่ได้เปิดแอปเพลงเอง เดินทางปลอดภัยนะครับเดี๋ยวถึงแล้วไลน์แจ้งที่ไหนเนาะ
ได้ได้ครับ
ครับใช้ดีบอกต่อด้วยนะ
ครับผมแน่นอน
บอกเพื่อนได้เลยว่าเนี่ยผมซื้อแบบนี้แหละ ซื้อแบบนี้ได้แบบนี้แค่นั้นเอง ในที่บ้านรู้ป่ะซื้อรถ
รู้รู้ครับ
อ๋อต้องไว้บอก
แต่เขาติดงานเขา แต่
ได้ก็บอก
มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
ไม่ก็คือเป็นมันก็เป็นความภูมิใจของเราแหละใช่ป่ะว่าหนึ่งเราสามารถทำได้ตัวเราเองได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่น แล้วก็ซื้ออีซูซุด้วยอะไรเงี้ย ที่บ้านก็น่าจะเห็นใจแต่สิ่งที่ชอบด้วยแหละ
ที่บ้านก็ใช้อยู่ เอ๊ะไอ้ที่เปิดทางนี่มันเหมือน
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ